โอ้โห ล้อตัวนี้ลื่นมากนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะเห็นไหม พามาดูว่าข้างในโม่ตัวนี้นะครับเขาทำยังไงให้มันลื่นได้ขนาดนี้นะครับโดยที่เสียงมันยัง ดังหวานกังวานนะครับ แล้วก็ หมุนได้โดยที่ไม่ขัดนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นล้อที่ลื่น ลื่นมากๆนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ ปรากฏว่าโม่เขาลื่นมากนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าข้างใน เป็นโม่แบบไหนนะฮะทำไมเขาทำได้ลื่นขนาดนี้นะครับสำหรับล้อตัวนี้นะ Super Team ล้อ Super Team นะครับ นี่ ข้างในเขาจะมีอยู่ สี่กระเดื่องนะสี่กระเดื่อง อย่างเงี้ยนะฮะ อืม เป็นแบบนี้ครับแต่มันลื่นมากนะเนี่ย ปกติล้อล้อจะมีอยู่ประมาณแต่ละล้อนะครับที่เราออกแบบมาจะมีอยู่หก หกกระเดื่องนะฮะจะมีอยู่หกกระเดื่องแต่ตัวนี้จะมีอยู่แค่สี่กระเดื่องนะครับ มันก็เลยทำให้ ลื่นนะฮะ การออกแบบองศาก็เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็คลิก คลิกของเขานะจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นคลิกที่ละเอียดมากนะคลิกที่ละเอียดมากแล้วก็จะมีบูชรองตัวนี้นะ ปกติล้อทั่วไป ล้อทั่วไปจะไม่มีบูชนะจะเป็นแหวน แหวนรองสวมเข้าไปตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นบูช เออ ผมว่ามันลื่นนะลื่นมากเนี่ย ลื่นกว่าปกติลื่นกว่าทุกล้อที่เคยเจอมา